ปาน
จ้า
ไปซื้อพริกแกงให้แม่หน่อย
ร้านไหนอะ
เอาร้านที่อร่อยที่สุด
ร้านที่อร่อยที่สุด อืม
อยู่ไหนเนี่ยลูกเทวดาของแม่
เนี่ยมาซื้อพริกแกงให้แม่เนี่ย
เอ็งไปซื้อที่ไหน
ที่จันทบุรีแม่ร้านนี้เด็ด
จันทบุรีแม่กินวันนี้นะลูก
เนี่ยเดี๋ยวรีบไปซื้อให้เลยรอแป๊บเดียวหวานมากหวานมาก งวดนี้ผมขอจริงนะรางวัลที่หนึ่งครับ สาธุ ฮัลโหลแม่
เป็นไงบ้างล่ะลูกเที่ยวสนุกไหมล่ะ
เที่ยวอะไรมาซื้อพริกแกงให้แม่เนี่ย
อ๋อยังจำพริกแกงแม่ได้อีกเหรอ
เนี่ยทางผ่านที่เที่ยวสวยๆแยะเลยขอแวะซะหน่อย
แล้วเองไปซื้อร้านไหนเนี่ย
ผมรอแม่ถามคำนี้มานานแล้ว
ร้านฉุย คือร้านอาหารที่ออกแบบให้เหมือนสำรับอาหารหลังใหญ่ มีอาหารพื้นบ้านมากมาย เช่น แกงส้มมะละกอปลา ต้นตำรับความนัวจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยเนื้อปลาขูดละเอียด ปั่นรวมในน้ำแกง แกงคั่วสับปะรดไข่แมงดา รวมความหอมมันของน้ำกะทิ เสริมความเปรี้ยวด้วยสับปะรดชิ้นเล็ก เติมความพรีเมียมด้วยไข่แมงดา จนกลายเป็นความกลมกล่อมที่ลงตัว ผัดพริกแกงป่าปลาโฉมงาม ความนัวของเครื่องแกงสูตรพิเศษ ผัดกับวัตถุดิบหลักอย่างปลาโฉมงาม เนื้อเนียน หวานฉ่ำ ให้ความเผ็ดร้อนเกินห้ามใจ แกงเขียวหวานใส่ยอดมะพร้าว เครื่องแกงเขียวหวานกลมกล่อม กับเนื้อสัมผัสกรุบๆจากยอดมะพร้าวอ่อน ผัดรวมกับไก่ รสชาติหวาน มัน อร่อย
แล้วพริกแกงแม่ล่ะ
พริกแกงฉุย พริกแกงสี่รสชาติ พริกแกงส้ม พริกแกงป่า พริกแกงกะทิ พริกแกงเขียวหวาน ต้นตำรับความอร่อย จากรุ่นสู่รุ่น
พริกแกง
<laughs> หายไปสิบชั่วโมง
แป๊บเดียวเอง
เอ็งดูบอลพาเที่ยวมากไปบอสื่อมีอิทธิพลกับเยาวชนจริงๆ
ฉุย ถึงเครื่อง พื้นถิ่น กินอร่อย
ครับ
แม่อันนั้นบทผู้กำกับเขา นู่น
<laughs> ไอ้ชายเองรู้ไหมเนี่ยมันสั่งออนไลน์ได้
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงนี่ดูนี่เข้าไปที่ Shopee Lazada เนี่ยพริกแกงฉุย